พาชมกระโปรงตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นกระโปรงต่อรูดสะโพกนะคะแล้วก็เวลาเราสร้างแบบเราก็สร้างแบบบวกเผื่อหลวมสะโพก1นิ้วนะคะก็นี่แล้วเราก็รูดใช้ผ้าทั้งหมดเนี่ยนี่นะคะจะมีตะเข็บอยู่ที่เดียวก็คือกลางหลังตรงซิปนั่นเองนะคะเราก็รูดตรงช่วงนี้ให้ได้เท่ากับสะโพกตัวนี้สะโพก38เราก็รูดให้ได้38แล้วก็ใส่ได้เลยมีตะเข็บอยู่ที่เดียวคือตรงซิปนั่นเองนะคะนี่เราก็แบบนี้ค่ะ เวลาเราติดซิปเราก็ติด8นิ้วเขาก็จะเลยจากรอยต่อมาหน่อย เวลาเราติดซิปก็คือจะเลยจากรอยต่อมาหน่อยหนึ่ง8นิ้วนะคะนี่แบบนี้ค่ะก็รูดไปได้เลยนะคะนี่มีการเย็บ1ตะเข็บตรงกลางหลังเท่านั้นเองนะคะเป็นขอบโค้งค่ะมีตัวนี้เกล็ด2เกล็ด ทั้งหมด8เกล็ดค่ะหน้า4หลัง4เวลาสร้างแบบก็สร้าง2เกล็ดสำหรับคนเอวเล็กสะโพกใหญ่นะคะตัวนี้เอวอยู่ที่27ค่ะ นะคะเป็นกระเป๋าเฉียงค่ะลูกค้าส่งผ้ามาตัดนะตัวนี้นะก็เดี๋ยวจัดส่งให้แล้วค่ะวันนี้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ นี่นะคะก็เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจีบทวิตหน้า3หลัง3ก็จะมีข้างหน้า3อันนะคะแล้วก็มีตะเข็บข้างเวลาเราสร้างแบบต้องสร้างแบบเต็มตัวค่ะแต่ตัวนี้เราสร้างแบบแค่สะโพกพอและตรงนี้เราว่าข้างล่างเราก็ไม่ต้องแต่ถ้าใครสั่ง pattern อ้อยจะต้องทำ pattern ให้แล้วก็ไปรูดเองนะคะคือทำให้สำเร็จนั่นเองไม่ต้องคำนวณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัดเย็บเองอย่างคนเป็นช่างอ่ะเขาจะรู้จะสร้างแค่สะโพกพอนะคะแต่ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องมีการคำนวณว่าจะแยกเกล็ดเท่าไหร่ให้มันได้เท่ากันต้องเผื่อตะเข็บว่าให้ได้เท่าไหร่ก็คือจะต้องมีการคำนวณในการทวิตตัวนี้ล็อกทวิตอยู่ที่2นิ้วค่ะนะคะก็ล็อกทวิตอยู่ที่2นิ้วนะคะเป็นซิปหลังนะคะ แบบนี้ค่ะนะคะแบบนี้เลยอ่ะ ก็ติดตะขอ2คู่นะคะ แบบนี้ค่ะเป็นขอบตรงนะคะตัวนี้เป็นขอบตรงเพราะว่าทำขอบโค้งไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นแบบเอวสูง หรือเอวปีนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเอวจริงอยู่ที่27ตัวนี้จะต้องทำเอว28หรือ28ครึ่งได้เลยไม่งั้นใส่แล้วครับถ้าใช้เอว27พอถ้าใช้เอวแค่27นะคะเพราะว่าเขาจะค้ำสูงขึ้นมานะคะแต่ถ้าตัวนี้ก็คือถ้าขอบนิ้วเดียวอ่ะเราใช้ขอบโค้งได้เราก็ทำ27เลยนะคะแต่ขอบล่างเขาจะอยู่ที่28นะคะเทคนิคการตัดเย็บงานมีหลายแบบนะคะ ก็ตัวนี้เราจะเห็นว่าจีบทวิตทุกคนอาจจะงงว่าถ้าเราติดซิปหลังจะทำอย่างไรเวลาเราวาง pattern นะคะเราก็จะต้องมีการตัดต่อตรงกลางทวิต แล้วก็ติดซิปไปก่อนติดซิปไปเสร็จปุ๊บเราถึงจะมา เย็บตรงนี้นะคะ ล็อกอีกทีหนึ่งนะคะคือติดซิปไปก่อนแล้วตรงนี้มาเย็บทีหลัง2นิ้วเนี่ยฝั่งละข้าง2นิ้ว2นิ้วเราถึงออกมาได้แบบนี้นะคะสำหรับซิปนะสำหรับมือใหม่อาจจะดูไม่ค่อยเข้าใจนะคะก็อธิบายให้ดูนะ ตัวนี้จ้าแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะทุกคนนะตัวนี้สวยมากนะคะทั้งแบบทั้งลายเนี่ยเชิงก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็เชิงสวยนะคะ นี่ จะสั่ง pattern ไปวางผ้าตัดเองหรือจะส่งผ้ามาตัดก็ได้นะคะ